สุขสันต์วันคริสต์มาสพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้พระพรจากมานาประจำวัน ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าพี่น้องมาอยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมที่จะชื่นชมตัวเอง อย่าลืมที่จะขอบคุณพระเจ้านะครับ อีกเพียง หก วันเท่านั้นเราก็จะจบปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เราผ่านปีโควิดมาด้วยกันอย่างน้อย สอง ปีแล้ว ผมรู้ว่าเราทุกคนผ่านความยากลำบากนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง อย่าลืมที่จะใช้เวลากับพระเจ้านะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่เราฉลอง วันเกิดขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยกันนะครับ วันนี้เรา คิดถึงนะครับว่าของขวัญที่ดีที่สุดที่เราได้รับนะครับ ปกติถ้าเป็นบ้านที่ฉลองคริสต์มาสกัน วันนี้ตื่นแต่เช้ามา เด็กๆก็จะรีบวิ่งไปดูนะครับว่าที่ใต้ต้นคริสต์มาส จะมีของขวัญอะไรเตรียมไว้ให้บ้าง แม้ว่าวันนี้เราไม่มีต้นคริสต์มาส แม้ว่าวันนี้ไม่มีของขวัญที่ห่อไว้สำหรับเรานะครับ อย่าลืมว่าพระเยซูคริสต์เป็นของขวัญที่พระเจ้าส่งและเตรียมมาเพื่อเรา วันนี้มานาประจำวันก็คงคิดธีมนี้เหมือนกันนะครับ นำเราดูด้วยกันในฟีลิปปีบทที่สอง ข้อที่หกถึงข้อที่สิบเอ็ดนะครับ เราอ่านด้วยกันแล้วก็ใช้คำถามเพื่อ บันทึกบทเรียนบันทึกพระพรที่เราได้รับครับ ฟีลิปปีบทที่สอง ข้อหกถึงข้อที่สิบเอ็ด ผู้ทรงสภาพของพระเจ้าแต่มิได้ทรงถือว่าการเท่าเทียมกับพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ต้องยึดถือแต่ได้กลับ ทรงสละ และรับสภาพทาส ทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์ และเมื่อทรงปรากฏสภาพ ในพระองค์ในสภาพมนุษย์แล้ว พระองค์ก็ทรงถ่อมพระทัยลงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณา กระทั่งความมรณาที่กางเขน เหตุฉะนั้นพระเจ้าจึงได้ทรงยกพระองค์ขึ้นอย่างสูง และได้ประทานพระนามเหนือนามทั้งปวงแก่พระองค์ เพื่อเพราะพระนามนั้นทุกเข่าในสวรรค์ ที่แผ่นดินโลกใต้พื้นแผ่นดินโลกจะคุกลงกราบพระเยซู และเพื่อทุกลิ้นจะยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า อันเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่พระเยซูมาเป็นของขวัญของเรา เราใช้สี่คำถามเพื่อคิดพิจารณา แล้วก็แบ่งปันพระพรไปด้วยกันนะครับ คำถามข้อแรกคือจากพระคัมภีร์วันนี้ เรามีข้อประทับใจอะไรบ้าง มีข้อไหนบ้างไหม หรือมีคำไหนวลีไหนที่แตะใจเรานะครับ อย่าปล่อยปละละเลยสิ่งนี้ไป พระเจ้ากำลังกระตุ้นความคิดเราเร้าใจให้เราคิดถึงสิ่งนั้นนะครับ หรือมีข้อไหนไหมที่เราอยากจะเข้าใจเพิ่มเติม มีข้อสงสัย หรือมีอะไรไหมที่เราอยากจะได้รับคำตอบนะครับ ก็เขียนบันทึกไว้เหมือนกัน สิ่งเหล่านี้ช่วยจดจำนะครับว่าเราได้เรียนรู้และเติบโตกับพระเจ้าอย่างไร สำหรับผมเองนะครับ ข้อนี้คือสิ่งที่บันทึกไว้นะครับ คือความถ่อมใจเป็นสิ่งที่นำหน้าเกียรติ นะครับ กับทรง ยอมสละนะครับ รับสภาพทาส พระองค์ทรงถ่อมพระทัยลง ยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณา ความถ่อมใจที่นำหน้าเกียรตินะครับไม่ใช่แค่ถ่อมใจแล้วก็ถือว่าตัวเองเป็นคนเล็กน้อยเท่านั้น แต่การถ่อมใจในที่นี้คือการถ่อมใจ เชื่อฟังพระเจ้านะครับ เหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์ทรงเชื่อฟัง ขอพระเจ้าช่วยเราที่ ปีนี้จะจบไปแล้วนะครับเราตั้งเป้าหมายดีไหมที่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เราจะเป็นปีที่เราเชื่อฟังพระเจ้า คำถามข้อที่สองนะครับคือจากพระคัมภีร์วันนี้ เราเห็นพระลักษณะของพระเจ้าอย่างไรบ้าง พระคัมภีร์เป็นแหล่งเดียวนะครับที่เราเชื่อมั่นได้ว่านี่เป็นสิ่งที่บอกเกี่ยวกับพระเจ้าอย่างชัดเจนและแม่นยำและถูกต้องที่สุด ความคิดเห็นของคนเปลี่ยนแปลงได้นะครับ อาจจะเข้าใจผิดเข้าใจถูกได้นะครับไม่ว่ารับใช้พระเจ้ามานานขนาดไหนแต่พระคำของพระเจ้าในพระคัมภีร์ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนะครับ พระคัมภีร์วันนี้บอกว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าแท้ ทรงสภาพเดียวกับพระเจ้า นะครับผู้ทรงสภาพของพระเจ้าชัดเจนนะครับพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้า อย่างที่สองคือพระเยซูเป็นมนุษย์แท้ด้วยเหมือนกัน ไม่เพียงแต่เป็นพระเจ้าแท้นะครับ พระองค์กำเนิดเป็นมนุษย์จริงๆทารกน้อยที่มาบังเกิดที่เราฉลองด้วยกันในวันคริสต์มาส ไม่ได้เป็นแค่ร่างจำแลงนะครับแต่เป็นการกำเนิดเป็นมนุษย์จริงๆพระเยซู เติบโตขึ้นมาในฐานะมนุษย์จริงๆและมาเป็นมนุษย์ ไม่ได้เพราะโดนบีบบังคับนะครับแต่เพราะว่าพระองค์ตัดสินพระทัยเอง ถ่อมใจเชื่อฟังพระบิดาเป็นตัวอย่างและเป็นแบบอย่างแก่เรา และ ในตีเอกานุภาพนะครับในพระเจ้าของเราที่เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียว มีความเท่าเทียมกันนะครับ ในเมื่อพระบุตรอย่างพระเยซูถ่อมพระทัยลง พระบิดานะครับก็ยกพระเยซูไว้สูงสุด ครับเหนือนามทั้งปวง ให้แก่พระองค์ เป็นการยกย่องพระองค์เอง พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้านะครับและพระเยซูคริสต์เป็นหนทางแห่งการรอดบาปเพียงทางเดียวเท่านั้นไม่มีทางอื่นเลยพระคัมภีร์บอกนะครับว่าทางอื่นหรือนามอื่นที่จะให้รอดได้นั้นทั่วใต้ฟ้าพระเจ้าไม่โปรดให้มีนะครับ คำถามข้อที่สามนะครับคือจากพระคัมภีร์วันนี้เราเห็นลักษณะของมนุษย์อย่างไรบ้าง มันสอนยังไงหรือบอกยังไงเกี่ยวกับตัวเรานะครับเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตหรือเกี่ยวกับการที่เราเป็นลูกของพระเจ้านะครับ เราดูด้วยกัน อย่างแรกนะครับ พระเยซูรับสภาพเป็นมนุษย์เหมือนเรานะครับ ที่เป็นทาสจริงๆเราถูกสร้างนะครับให้รับใช้พระเจ้า ทาสกับคนรับใช้ต่างกันยังไงครับบางทีทาสอาจจะไม่สามารถตัดสินอะไรถึงชีวิตได้ถ้ารับใช้ไม่พอใจเราลาออกได้ใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราเป็นยังไงสำหรับพระเจ้าเราเป็นคนรับใช้ที่ทำตามอำเภอใจทำตามเพียงเพราะค่าจ้าง หรือว่าเราเป็นทาส ที่สมัครใจอยู่ใต้อำนาจของพระเจ้า พระเจ้ายอมรับสภาพทาสนะครับ เพื่อให้เราพ้นจากการเป็นทาส ไม่ว่าเราเป็น ทาสของสิ่งใดหรือเราบอกว่าตัวเองนะครับเป็นคนที่ไม่ได้เป็นทาสอะไรเลย เราทุกคนอยู่ภายใต้อิทธิพลของโลกนี้อยู่ใต้อิทธิพลของบาปใต้อิทธิพลของหลายสิ่งหลายอย่างพระเยซูรับสภาพทาสเพื่อให้เราพ้นจากการเป็นทาสนะครับ อย่างที่ผมบอกแล้วนะครับวันนี้เราเป็นทาสอะไร ให้เราเป็นทาสนะครับที่เลือก รับใช้พระเยซูเท่านั้น เพื่อที่เราจะไม่เป็นทาสของสิ่งอื่นใด ถ้าเราไม่เป็นทาสของพระเยซู สิ่งต่างๆในชีวิตของเราจะดึงความสนใจ จะดึงเวลาดึงกำลังของเราไปหมดนะครับขอให้เราได้ ปักใจ เชื่อฟังและเป็นทาสของพระเยซู เพราะอะไรนะครับ พระคัมภีร์บอกชัดนะครับ วันหนึ่ง ทุกเข่า ในสวรรค์ แผ่นดินโลกใต้พื้นแผ่นดินโลก จะคุกลงกราบพระเยซูและทุกลิ้นนะครับทุกปากจะยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า วันหนึ่งทุกคนไม่ว่าเขาจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามจะต้องยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้า และอยู่ภายใต้อำนาจของพระองค์ ดังนั้นวันนี้นะครับในขณะที่มีเวลาให้เราสมัครใจให้เรายินดี เพราะพระเยซูอ่อนสุภาพพระเยซูไม่ได้เป็นเผด็จการที่ใช้อำนาจแล้วมาปกครองเราด้วยความโหดร้ายนะครับแต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักแก่เราอย่างล้นเหลือในการถ่อมพระทัยมาบังเกิดเพื่อเรา คำถามข้อสุดท้ายคือจากวันนี้ พระคัมภีร์เป็นประโยชน์ยังไงบ้างกับชีวิตเรา ลองนั่งนิ่งๆคิดนะครับ วันนี้พระคัมภีร์ที่อ่านไปพระคัมภีร์ที่ฟังไปมันมีประโยชน์ยังไงบ้าง เพื่อที่เราจะได้อธิษฐานขอบคุณพระเจ้านะครับ มีใครบ้างไหมที่เขาควรจะได้ยินถ้อยคำการหนุนใจ เกี่ยวกับพระเยซูไม่ต้องเป็นเฝ้าเดี่ยวนี้ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นคำเทศนาอาจจะเป็นเพลงพิเศษอาจจะเป็นคำพยาน อาจจะเป็นข้อพระคัมภีร์ อย่าเก็บไว้เฉพาะที่เรานะครับแต่แบ่งปันพระพรนี้ออกไป สุดท้ายนี้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับคริสต์มาส ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระเยซูด้วยกัน พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นแบบอย่างแก่การถ่อมใจ การถ่อมใจในที่นี้ไม่ใช่เพียงแค่การให้คนอื่นสำคัญกว่า แต่การถ่อมใจในที่นี้คือการเชื่อฟังพระเจ้า ขอพระเจ้าช่วยเราพระเจ้าในส่วนที่เรายังขาดไปนั้น พระเจ้าเป็นกำลังของเรา เปลี่ยนใจเราให้เป็นใจของพระเยซู ขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาเพื่อเรา เพื่อที่พระองค์จะได้รับเกียรติในพระองค์เอง เพื่อที่เราทั้งหลายจะได้รอดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากมีชีวิตใหม่ บิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระองค์ที่เป็นของขวัญพิเศษในวันนี้และทุกๆวัน บิดาเจ้าให้ของขวัญนี้ ไม่ได้หยุดแค่ที่เราไม่ได้จำกัดแค่ที่เรา แต่ให้เราเป็นคนที่แจกจ่ายนำข่าวดีนี้ออกไปให้คนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน อวยพรคริสต์มาสวันนี้ในงานประกาศของทุกคริสตจักร ในงานคริสต์มาสอัศจรรย์ขอพระเจ้าทรงใช้ให้เกิดผลตามน้ำพระทัยพระองค์เราขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบคุณพระเจ้านะครับ ขอพระเจ้าเป็นกำลังและอย่าละเลยนะครับในการที่จะประชุมร่วมกันอย่าละเลยในการเข้าเฝ้าพระเจ้าใช้เวลากับพระเจ้าทุกวันนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับในวันนี้ Merry Christmas นะครับ